หรือจะหนึ่งเก้าก็ได้นะ แต่ผมว่าต้องเอียงอะ
ครับ
ต้องเอียงกรณีประวัติศาสตร์ ห้าหลักร้อยเขามาฮะสี่งวดซ้อนหรือห้างวดหรือมั้ง ผมเปิดไปดูอยู่ ห้างวดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอเปิดย้อนแป๊บเดียว ประวัติศาสตร์ห้าหลักแสนโอ้ห้า นั่นแหละมันมาห้าคู่นี่ผมงง สี่งวดซ้อน ประวัติเขาเลยเราไปนั่งดูอะ ประวัติมีเคยออก ห้าหลักร้อยมา สี่งวดซ้อน แต่ผิดว่าคู่หน้าเขาไม่มาห้าสองตัว
อืม
พักหลังไม่ค่อยแม่นเหมือน เจ็ดสามเก้าเหรอ โอ้ก็พอได้นะ
เอียงแล้วก็
แต่ผมชอบสามเจ็ดเก้านะสามเก้าเจ็ดนะ เลขตัวนี้ มันเป็นไปได้ด้วย ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าแปดเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ศูนย์ห้าแปดรู้จะพัวพันอีกแบบหนึ่ง ห้าแปดได้ไหม ห้าแปดนี้พอได้ ว่ายังงงอยู่นะเมื่อกี้ออกเก้าศูนย์ศูนย์เนาะ โอ้ยากอยู่เนาะ ตัวเก่ามาสามศูนย์ห้าได้ไหม วันนี้เป็นโจทย์ที่น่าคิด ปกติหวยสเต็ปนี้กับ เราสังเกตปีที่แล้วโอ้เดี๋ยว เป็นสเต็ปเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ หวยสี่หลักแสน ครั้งสุดท้ายเขาเอาตัวเก่ามาออกเนาะ
อืม
เอาเจ็ดแปดมาออกครับเพราะว่าหวยก่อนหน้า สี่หลักแสนงวดนั้นมันออกเจ็ดแปดสอง งวดต่อมาเขาก็ออกสี่เจ็ดแปดคือยกเจ็ดแปดมาออกคือเอาคู่หน้ามาออกวันนี้ถ้าเขามายกห้าศูนย์ ไม่จะไปเอาสามไปเป็นสามห้าศูนย์ก็ไม่รู้นะ คือสไตล์เขามีโอกาสประมาณนั้นนะ ห้าเก้าศูนย์ตัวนี้ผมก็คิดนะไม่ใช่ไม่คิดนะ ห้าเก้าศูนย์น่าคิด เป็นเลขตัวเก่ามาสองตัว แล้วมันมีอยู่ในบันไดอีกจุดหนึ่งอยู่ มันเป็นวังน้ำวนอยู่ผม ผมไล่มาหลายหลายปีแล้วยัง หวยเขาไป พัวพันอยู่ตรงนี้ นี่แหละมันมันทำให้เราคิดว่าศูนย์จะมาบนมาล่างอ่ะ ทำให้เรางง
เสียขอใบหนึ่ง
เอาอะไรล่ะใบหนึ่ง
แล้วท่านวะ
เอา
เราจะได้ท่านจับ
อืมเป็นไงวะ
เอาอะไรดีล่ะ
นะ
อ่ะ
อืม ลุงป๋องหยิบโชคให้ใบไหนนะครับ ดูบ้าง ไม่เผื่อชอบ ติดศูนย์ไว้ มีเฮ ขอบคุณครับ
พยา
อ่า
อะไรละ
อยู่ในนี้หมดเลยนะ
อ่าเลขหกตัวก็อยู่ในอาจารย์แม่นะ ฝันเห็นแตงโมสองลูกใหญ่มากศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์ ชัดเจน ศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์ ฝันว่าขี่จักรยานไปเที่ยวกันมีจักรยานเต็มไปหมดก็ ศูนย์กับสองกับเจ็ดที่แปลนะแล้วว่ามาจับประเด็นถ้ารถเยอะ อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ มันต้องเจ็ดสองศูนย์
อืม
จักรยานเยอะน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดได้ศูนย์เจ็ดเจ็ด ฝันว่านั่งรถไฟชมวิวกับเพื่อนจะกรรมการสมการว่า น่าจะเป็นจุดนี้แล้วหาหลักฐานตัวอื่นมายืนยันว่าน่าจะเป็นกลุ่มนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าไปหาตรงจับตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็ดูความน่าจะเป็นด้วยว่าแล้วก็ มันต้องดูทุกที่อ่ะถึงจะรู้ถึงจะแตกฉานน่ะ ฝันได้กินจนอิ่มแล้วตื่นค่ะเบื้องต้นก็เก้าศูนย์เนาะ กินคือมีเก้าอยู่แล้วล่ะ กินอะไรอ่ะแบบนี้กินข้าวกินใส่จานหรือเปล่า นี่ให้กำลังใจกันนะคุณวะวันใหม่นะครับต้องมีสักวันผมก็ว่าอย่างนั้นล่ะ คนเรานะ มันต้องได้อะสักวันหนึ่งละแต่มาซื้อขาดแล้ว เพิ่งรู้ผมก็จัดเจ็ดบานนะ ผลจะจริงหรือเปล่า
ก็ต้องมาพิสูจน์กันนะครับผม
มันไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะ
ครับ
ลูกมันกลมๆอ่ะ นอกนั้นก็ใช้ตามหลักวิชาการของแต่ละคนแต่ละบุคคลนะ แล้วแต่เซนส์แล้วแต่หลายอย่างอ่ะ
อืม
ลูกกลมๆอ่ะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ
แม่น
แต่เราค้นหาความจริงว่าอะไรที่มีความน่าจะเป็น เราเป็นเป็นการสุ่มมากกว่าแต่คนอื่นก็แล้วแต่สูตรอาจารย์เนาะ อาจารย์เขาจะมีสูตรของเขาแต่ละคนนะ ไม่เหมือนกันหรอกก็เลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ลูกกลมๆอะ
อืม
คือ คือมันยังไงไม่รู้เรามองไม่ออกอะ <laughs> ตามที่รู้มาคือหวยก็คือหวยวันยังค่ำอะ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ถูกกันรวยทั้งประเทศแล้วล่ะ นะครับ อ๋อคุณอะไรเนี่ย
อยู่ในนี้หมดเลยนะ
อ่าเลขหกตัวก็อยู่ในอาจารย์แม่ ฝันเห็นแตงโมสองลูกใหญ่มากศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์ ชัดเจน ศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์ ฝันว่าขี่จักรยานไปเที่ยวกันมีจักรยานเต็มไปหมดก็ ศูนย์กับสองกับเจ็ดที่แปลนะแล้วเรามาจับประเด็นถ้ารถเยอะ อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ มันก็เจ็ดสองศูนย์
อืม
จักรยานเยอะน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดได้ศูนย์เจ็ดเจ็ด ฝันว่านั่งรถไฟชมวิวกับเพื่อนจ้ะไม่ใช่หนึ่งเก้าก็ได้นะ แต่ผมว่าต้องเอียงอ่ะ
ครับ
ต้องเอียงกรณีประวัติศาสตร์ ห้าหลักร้อยเขามาฮะสี่งวดซ้อนหรือห้างวดนะ ผมเปิดไปดูอยู่ ห้างวดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอเปิดย้อนแป๊บเดียว ประวัติศาสตร์ห้าหลักแสนโอ้ห้า นั่นแหละมันมาห้าคู่นี่ผมงง สี่งวดซ้อน ประวัติเขาเลยเราไปนั่งดูอะ ประวัติมีเคยออก ห้าหลักร้อยมา สี่งวดซ้อน แต่ผิดว่าคู่หน้าเขาไม่มาห้าสองตัว
อืม
พักหลังไม่ค่อยแม่นเหมือน งวดต่อมาเขาก็ออกสี่เจ็ดแปดคือยกเจ็ดแปดมาออกคือเอาคู่หน้ามาออกวันนี้ถ้าเขามายกห้าศูนย์ ไม่จะไปเอาสามไปเป็นสามห้าศูนย์ก็ไม่รู้นะ คือสไตล์เขามีโอกาสประมาณนั้นนะ ห้าเก้าศูนย์เนอะตัวนี้ผมก็คิดนะไม่ใช่ไม่คิดนะ ห้าเก้าศูนย์น่าคิด เป็นเลขตัวเก่ามาสองตัว แล้วมันมีอยู่ในบันไดอีกจุดหนึ่งอยู่ มันเป็นวังน้ำวนอยู่ผม ผมไล่มาหลายหลายปีแล้วยัง หวยเขาไป พัวพันอยู่ตรงนี้ นี่แหละมันมันทำให้เราคิดว่าศูนย์จะมาบนมาล่างอ่ะ ทำให้เรางง
เสียขอใบหนึ่ง
เอาอะไรล่ะใบหนึ่ง
แล้วท่านวะ <laughs> เราจะได้ท่านจับ
เอา
มันทีนี้แหละ
เอาอะไรดีวะ เอา
อืม ลุงป๋องหยิบโชคให้ใบไหนนะครับ ดูบ้าง ไม่เผื่อชอบ ติดศูนย์ไว้ มีเฮ ขอบคุณครับ
พยา
อ่า
อะไรละ